คูตรงนี้น้ำมันจะขาดลง เลยแวะเข้ามาดู ปรากฏว่ามีต้นผักโขมเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยน้ำจะเต็มสระอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้จะรอดไหมคะเนี่ย โอ้โห เนี่ยค่ะ เนี่ย มานี่ มานี่ โอ้ต้นนี้ก็เอ็นมาตรงนี้ซะหักซะเลย นี่ โอ้โห นี่ผักโขม ผักโหม เต็มเลย เนี่ยค่ะ โอ้ย เธอได้น้ำ ฝนตกนะคะเนี่ย โอ้โห ต้นอะไรคะเนี่ย เต็มหมดเลย โอ้ย นี่ เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมานะเนี่ย ต้องมาเก็บยากเย็นอีกนะ ต้นวัชพืชเนี่ย ต้นไม่พึงปรารถนา <laughs> เนี่ยต้นขี้เหล็กค่ะ โอ้ทำไมมากว่านี้ต้นขี้เหล็กใหญ่ วันนั้นปลูกต้นมะม่วง อ้าว ต้นนั้นตายซะแล้ว นี่รอด คุณรอด อุ๊ย นี่อีกต้นหนึ่ง อุ๊ย นี่ก็รอด นี่ก็รอด โอ้โห โน่นตาย นี่ป่ากล้วย โอ้โห ทำไมต้นกล้วยงามจัง อ้าว ปลีกล้วย อุ้ย โอ้ มีแต่หญ้าเต็มหมดเลย พี่น้องป้องปลาย เอาปีกล้วย ปีกล้วยอะไรคะเนี่ย อุ้ย ปีกล้วยน้ำว้า น้ำว้า โอ้ย ทำไมต้นมันเอ็นอย่างเงี้ย หักมันซะเลย ปลีกล้วยน้ำว้า อ้าว อ้าว นะเอาต้นนี้มาซุกไว้นี่นี่ โอ้ ไม่มาปลูกไกลจัง นี่ไง โอ้โห ต้นกล้วยเอ็นหมดเลย นี่ต้นฝรั่งค่ะ อุ้ยงามแล้ว โอ้ฝนช่วย นี่ต้นละมุด นี่ต้นลำไย ทำไมไม่งามเลย ต้นลำไยต้นนี้ โอ้เอาออก นี่ต้นพยอมค่ะ โอ้น้องแล้วก็จะมานั่งฉี่อะไรอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เธอไม่อายมั่งเลย <laughs> ไม่รู้น้องหมาของใคร อ้าว ต้นลำไยต้นนี้ตายซะแล้ว โอ้ยตายแล้ว นี่ต้นละมุด ต้นพยอม อุ้ย นี่ต้นฝรั่งสรุปแล้วต้นฝรั่งงาม นอกนั้นตายหมดเลย ต้องมาแซมใหม่ปลูกใหม่ นี่ค่ะยังอยู่ ต้นนี้ยังอยู่ ต้นขี้เหล็กก็งาม เอาแค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้อง จะกลับแล้วค่ะ เหนื่อยมากเลย สวัสดีค่ะ